ใครที่ใช้ Google Chrome บ่อยๆ หรือใช้ Chrome บ่อยๆ ในการเข้าเว็บต่างๆ แล้วเรามีการล็อกอินอีเมลของเรา ทีนี้เราจะมีวิธีการป้องกันข้อมูลในคอมพิวเตอร์ของเรา ไม่ให้คนอื่นเข้ามาใช้ Google Chrome ของเรา เรามีวิธีการล็อกหน้าจอ ล็อก password ของ Google Chrome มีวิธีการล็อกอย่างไร ไปดูครับ เริ่มต้นเรามาเปิดตรงนี้ครับ เราเข้าไปตรงนี้ครับ ตรงจุดนี้ครับ ตัวแอป Google ตัวนี้ครับ เปิดขึ้นมา แล้วก็เลื่อนหาตรงนี้ครับ ที่เขียนว่า Chrome Web Store ตัวนี้ครับ กดขึ้นมาเลย พอมาหน้านี้เราพิมพ์คำว่า Chrome ครับ Lock LOCK ตัวนี้ครับ แล้วก็กดตัว จะมีแว่นขยายตัวนี้ กดขึ้นมา เรามาดูตัวแอปที่เป็นรูปกุญแจตัวนี้ครับ ที่เขียนว่า set password for your browser Chrome Lock ตัวนี้ครับ กดขึ้นมา เราก็กดไปตรงนี้ครับ เพิ่มใน Chrome ตัวนี้ครับ กดเลย เรากดเพิ่มส่วนขยายครับ ตัวนี้ครับ เขาจะให้ใส่ password แล้วแต่เราตั้งครับ สมมติว่าเราจะตั้งเป็นตัวอักษร 2 ตัว A A แล้วก็ตัวเลข 6 ตัวคือ 2 6 ตัว แล้วเราก็กดตกลง แล้วก็คลิกตัวนี้ครับ ป้องกันหน้าเว็บนี้จากการสร้างการโต้ตอบเพิ่มเติม แล้วกดตกลง พอเราใส่ password ไปแล้ว เราก็มา restart เครื่องอีกครั้งหนึ่งครับ หลังจากที่เรา shutdown และเปิดเครื่องแล้ว เราลองมาเข้า Chrome นะครับ พอเข้า Chrome มาเนี่ย เขาก็จะถาม password ที่เราตั้งไว้ เราก็ใส่ password ที่เราตั้งไว้เมื่อสักครู่นี้ครับ 1 2 A 2 ตัว แล้วก็ 2 6 ตัว 1 2 3 4 5 6 แล้วก็กด แล้วเราก็กดตกลง ก็เข้าใช้งานได้ตามปกติ เราอยากจะยกเลิกโดยไม่ต้องใส่ password เราก็ไปที่ส่วนขยายตรงนี้ แล้วกดมาที่จัดการส่วนขยาย แล้วเราก็กดปิดสวิตช์ตัวนี้ครับ ปิดสวิตช์ตัวนี้ออกไป แล้วเราก็ลองเปิดโคมใหม่ครับ เขาก็จะไม่ถาม password อีก เพราะเราปิดสวิตช์ไปแล้วครับ แต่ถ้าเราจะไม่ใช้เลย เราจะไม่ใส่ password เลย เราจะเอาออกเลยก็กดไปที่ส่วนขยาย แล้วก็จัดการส่วนขยายครับ แล้วก็กดนำออกตัวนี้ครับนำออกจากโคมไปเลยครับ ก็คือนำออก แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ก็ออกจาก Chrome เราเวลาเราใช้งานก็ปกติก็ไม่ต้องใส่ password อีกต่อไป แค่นี้ก็เรียบร้อยครับ